สวัสดีครับ วันนี้มาร์ตินอยู่ในเมืองสงขลานะครับ และวันนี้จะพาไปกิน น้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋นะครับปะวันนี้ไม่ค่อยร้อนมากครับ มันฝนตกบ่อยๆครับ มัน ใส่ชุดไทยมันสบายอยู่ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุกอน <laughs> วันนี้มาร์ตินอยู่ในสเปนนะครับ อยู่ในเมืองบาเลนเซีย วันนี้จะพาไปดูตลาดโบราณที่สุดในเมืองนะครับ อันนี้เรียกว่าตลาดเซ็นทรัลนะครับมันอันนี้เป็นอยู่ไหนก็อยู่ในเมืองนั่นแหละโอเคปะไปดูกันเถอะมันตลาดนี้มันมีอะไรบ้างครับ ก็ทุกคนดูได้นะมัน มีหลายอย่างมันโบราณมากที่นี่ครับแล้วก็ตอนนี้ในเมืองนี้มันมี อะไรนะมีคนที่มาเที่ยวมันเยอะครับ มี ฝรั่งมาจากหลายประเทศมา <laughs> เที่ยวที่นี่ครับ ส่วนมากนะอันนี้อะไรที่เป็นเหมือน อะไรนะ special เนาะที่ประเทศสเปนเป็นนี่นะอันนี้เป็นขาหมูสเปนที่ไอ้ก็ถ่ายคลิปแล้วเนาะ ที่สเปนเป็นหมูที่ไม่สุกแต่ว่าแห้งแล้ว อันนี้นะครับเป็น jamón serrano โอเค ไปดูกันต่อมีกลิ่นชีสกับกลิ่น jamón ที่นี่มันแรงมากครับทุกคนมัน <laughs> ก็เป็นเหมือนสเปนนั่นแหละ โอเคปะไปดูมีอะไรอีก โอ้อันนี้เป็น ขาหมูเยอะแยะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น turrón turrón เป็นของหวานที่มาจากอัลมอนด์กับน้ำผึ้ง คิดว่านะ แล้วก็ไข่ด้วย อันนี้เป็นปกติกินเวลาคริสต์มาสนะครับ อันนี้นะครับเป็น turrón นะครับ เป็นชอบมาเที่ยวสเปนตอนคริสต์มาสทุกคนจะกินแล้วตอนนี้มันซื้อได้เพราะว่ามันอร่อย อัลมอนด์ที่สเปนอร่อยมากครับ ราคาไม่ค่อยแพงมากเป็น1ชิ้น7 ยูโรประมาณ300ไหมประมาณนี้ครับ ไอชอบกินนะ แต่ว่าตอนนี้มัน ยังไม่ได้กินอะไร Gracias โอเค เขาบอกว่ากินได้ โอเค ไอจะชิมก็ได้ไอไม่ได้กินประมาณหลายปีนะ turrón แค่จะชิมแค่ ชิ้นเดียว Gracias.
Este es el turrón de Jijona y turrón de Alicante.
Gracias.
Cuando la almendra está blandita se llama turrón de Jijona y cuando es crujiente se llama turrón de Alicante.
Gracias. โอเค ไปชิมนะครับมัน อันนี้เป็นอัลมอนด์มันนิ่มๆครับ อันนี้นะครับ ก็อร่อยครับมัน หวานหวานมีรสชาติไข่ด้วยนะครับ อร่อยมาก อันนี้นะครับเป็น ขนมปังอันนี้จะกินกับน้ำมันออลิฟนะครับ ก็จะจิ้มแล้วก็ กินเลย โอเคนะครับ ไปดูตอนโน้นนะไอชอบตลาดโอ้อันนี้เป็นข้าวที่สเปนเม็ดบ่ก็ ไม่เหมือนที่เมืองไทยเนาะอยู่ได้เห็นเนาะเม็ดที่นี่มันอย่างนี้เนาะมันคล้ายๆเกาญี่ปุ่นแต่ว่า ไม่ใช่เกาญี่ปุ่นด้วย มันเป็นนักกีฬากีฬามา อันนี้เป็นข้าวในประเทศสเปนนะครับ มันก็คล้ายๆข้าวญี่ปุ่นแล้วส่วนมากคน สเปนชอบทำข้าวมันสร้างหลายอย่างแล้วก็จะมีรสชาติมาจากผักมาจากหมูมาจากหลาย หลายรสชาติจะมีอยู่ในเม็ดเลยนะครับมัน ไอชอบนะ ก็ไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ไปดูตรงนั้นเนาะมันมีอะไรอีก ผลไม้ ผลไม้เยอะ แล้วก็มี อันนี้เป็น olive เนาะที่ทำน้ำมัน olive มันเราก็มีอันนี้ด้วย อันนี้มันจะเป็นจบมันเป็นมันกันนมอะไรนี่มันจิ้มนิดหน่อยประมาณนี้เนาะ มันอันนี้มันมากับปลาเล็กๆกับ olive นู่นนี่นั่น อันนี้นะ โอเคแล้วก็มีอะไรอีกนะ มันไอชอบอันนี้มากเนาะไอเช็คอันนี้เนาะมันเป็นเหมือนเป็นตลาดโบราณจีน ทีนี้ก็โบราณจริงๆครับมันคนได้เห็นมันบาเลนเซียเป็นเมืองที่ บาเลนเซียเป็นเมืองที่มัน เขาชอบทำอะไรประมาณนี้เนาะมันสวยมาก แล้วก็ได้เห็นมันที่โน่นนะมันมีส้มมาจากบาเลนเซียนะครับ มัน ก็สวยมากส้มเป็นผลไม้เนาะที่นี่มัน ก็ อร่อยแล้วก็โบราณมากด้วย โอเคไปดูอีกนิดนึง มันก็มีอะไรที่นี่ครับใครๆไม่ค่อยมาหลายปีนะ <laughs> มีชีสเยอะมาก ชีสชีสชีสทุกที่ครับ แล้วก็อันนี้นะ อันนี้เป็นของฝากมาจากสเปน สุดๆนะครับมันก็มีหลายหลายอย่างเนาะ ที่นี่ครับ มันก็มีกระทิง แล้วก็มีอันนี้อะที่ไอ้บอกก็ที่บาเลนเซียชอบทำประมาณนี้เยอะมากครับ โอเคเขาบอกว่ามันห้ามถ่ายคลิป <laughs> โอเคไม่เป็นไร ก็โอ้อันนี้นะ อันนี้เป็นข้าวผัดสเปนเรียกว่าปาเอยา อันนี้ก็เป็นปาเอยานะครับ เป็นอาหาร อะไรนะดังที่สุดในสเปนนะครับ ก็ปาเอยานั่นแหละและปาเอยาเป็นมาจากอะไรนะ มาจากบาเลนเซีย แค่อยู่มีคนที่มันอยากลองไปที่ ที่บาเลนเซียอร่อยแต่ว่าไปลองไปที่มาดริดหรือที่บาร์เซโลนาน่าจะไม่อร่อยเหมือนกันครับ โอเคนะครับ อันนี้เนาะขาหมูอีกเนาะ <laughs> อ๋ออันนี้เป็น อะไรนะ เป็นไปยาแต่ว่าอันนี้สีดำมันมาจากปลาหมึก มาจากปลาหมึกนะครับมันแล้วก็ออกมาสีมันดำๆนะครับอันนี้ไอชอบกินมากกว่าไปยามาร์ตินชอบกินอันนี้มากกว่ามาร์ตินคิดว่าอร่อยกว่า <laughs> แต่ว่าแล้วแต่คนชอบเนาะโอเคจะไปฮานอกจะไปเช็คเมืองด้วยฮานอกนะครับโอเคนะครับทุกคน ไปกันเด้อ เฮ้ยตอนนี้ไอ้กุยกิจมันกำลังจะไป ฮานอกแล้วเนาะแต่ว่าไอ้เว็บพุ่งไทยมันมีฉลาม แห้งๆนะครับมันว้าว ดูน่ากลัวนะ ว้าว <laughs> ไอ้ก็ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นประมาณนี้นะครับมัน ไอ้ค่อยมาที่นี่แต่ว่าไอ้ก็ จำไม่ได้ที่มีฉลามด้วยนะครับมันว้าว โอเคปะไปข้างนอกครับ ตัวนี้ออกแล้วนะครับมันจะกินอะไรนะขนมปังสเปนนะครับมันแม่ทำให้ที่บ้านแล้วก็จะมี energy เนาะจะไปกินอะไรที่ข้างนอกครับ อร่อยแต่ว่ากินยาก <laughs> อันจะกินเต้าก่อนครับ มี olive มีปลาอันโชบีแล้วก็มีชีสด้วยแล้วก็น้ำมัน กินเต้าก่อนนะ ตอนนี้พุ่นมาในมิเกเลเต้นะครับแล้วก็มีอะไรนะโบสถ์คริสต์เป็น cathedral นะครับแล้วทุกคนได้เห็นเนาะที่นี่มัน อันนี้มัน ที่นี่มันเล็กๆเนาะมันเมื่อก่อนมันที่นี่มีถนนแต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ตามถนนแล้วตอนนี้เป็น square นะครับ เฮ้จริงๆนะก็มีไอเดียจะไปถ่ายคลิปหันไหนแต่ว่าคนเยอะมาก คนเยอะครับทุกคนมัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถ่ายสอนตรงนู้นดีกว่าครับ ไปตรงนู้นดีกว่าครับ อันนี้มันคนเยอะ คนเยอะ ตัวนี้นะครับจะไปชิมอะไรนะ horchata นะครับอยู่ใน บาเลนเซียอย่างเดียวนะมี horchata ดูเหมือนน้ำเต้าหู้แต่ว่าไม่ใช่ มาจากเป็นเหมือน มันไม่รู้ผลไม้รู้ยังไงเป็นเหมือนเรียกว่าอะไรนะชูฟาเป็นเหมือนข้าวมันเม็ดข้าวแล้วก็แต่มันนี่มัน อร่อยมากครับทุกคนมันอร่อยจริงครับ จะชิมนะครับ อร่อยนะก็ผมอยู่กับ พี่สาววันนี้นะครับเขาตามกินอะไรนะไอติม แบบทุรอนเป็นของหวานที่ ทุรอนเป็นของหวานที่ไอบอกเมื่อกี้อยู่ไหนนู่นเนาะอันนี้ที่ไอชิมในตลาดเป็นอัลมอนด์นะครับ ก็อร่อยครับมัน จริงๆนะปกติมาที่ไม่ค่อยกินของหวานแต่ว่าต้องมาเที่ยวมัน จะชิมด้วยนิดนึง อร่อย ใช่เหมือนที่ไอกินที่นนท์ครับ อร่อยครับ ไม่ชอบนะ มันอยู่บาเลนเซียไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ มันแค่ตอนเวลามันกำลังฝนอะไรเนี่ยก็นั่งข้างนอกยังได้อยู่ครับ มันสบายมากแล้วก็ทุกคนปกติชอบนั่งข้างนอกประมาณนี้ครับ ก็ดีครับ ตอนนี้อยู่ไหน อันนี้เรียกว่าอะไรนะลานาวใช่ไหมลานาวใช่ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นสิ่งที่ไอ้พูดผิดตลอดมหาวิทยาลัยไหม น่าจะนะ น่าจะมหาวิทยาลัยนั่นแหละก็ สวยไหมก็สวยมากครับ มันก็เป็นมหาวิทยาลัยมันโบราณที่สุดในวาเลนเซีย the oldest university, right, in Valencia. โอเคนะครับทุกคนมัน ต่อไปมันไม่รู้ไปแค่ไหนได้เพราะมันไม่แน่ใจแล้วก็สวยไหมก็สวยมากครับมันดีมากครับทุกคน ไหนมหาวิทยาลัยแต่ข้างในก็ไม่ได้เนาะเพราะไม่เป็นไรตอนนี้มันดู อันนี้มันตลาดโบราณด้วยเนาะตลาดเก่าอะไรประมาณนี้ครับมัน อันนี้เรียกว่าอะไรนะ Plaza Redonda อยู่ไหน ทุกที่มันใกล้ๆนั่นแหละก็เดินแค่แป๊บเดียวเองก็อยู่ตรงนี้เองนั่นแหละ โอเคนะครับ โอ้อันนี้เป็นบ้านเล็กที่สุดในวาเลนเซียนะครับ ดูนะครับทุกคนมัน เล็กมากนะ มันไม่ใช่อะไรสีชมพูเนาะเป็นบ้านนี้เห็นไหม มัน <laughs> โอ้ เขาแหลกมากครับทุกคนมัน แหลกแค่ไหนมันแหลกมากมันไม่รู้ใครจะ พักที่นี่ครับมัน แหลกมากมันสไตล์ฮ่องกงเนาะที่เป็นบ้านเล็กๆครับมัน แหลกมากครับ <laughs> ต่อไปไม่รู้จะไปไหนโอ้คิดว่าจะไปดู ใช่เป็นที่โน่นมันมี cathedral อะไรประมาณนี้จะไปดูตอนโน้นครับ โอเคไป ตัวนี้อยู่ใน Plaza de la Virgen นะครับ อันนี้ก็ อันนี้มันก็เป็นเหมือนบท วัดกรีซด้วยนะครับฝั่งโน้นครับ แล้วก็มันเมื่อก่อนนะตอนมาที่กล้วยมาที่นี่มันคนน้อย แต่ว่าตอนนี้มันคนที่มาเที่ยวมันเยอะ ตอนนี้หลายคนไม่ค่อยชอบ มันก็ที่สเปนนะคนที่มา tourist มาเยอะ เพราะว่ามันตอนนี้หาอะไรนะ หาที่ปักที่สเปนมันยากครับหาบ้านอยู่ไหนเมืองมันยากครับมันตอนนี้มันหลายคนทำ Airbnb อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่า <laughs> ไอ้เข้าใจมันหลายคนมามันสวยครับ ไอ้ปกติมาที่ไม่ค่อยกลับสเปนบ่อยครับ มันไม่ได้กลับทุกปีครับ เพราะคิดว่ามันสวยมาก แล้วก็อากาศนะชินๆตอนนี้มันดีมากครับ ก็มีไอเดียไปดูวัดคริสต์ข้างในแต่ว่าไม่รู้ทำไมวันนี้มันปิด ตอนนั้นก็ปิดด้วยไม่รู้วันนี้เป็นวันอะไรแต่ว่าปิดทุกที่ครับ โอเค ต่อไป จะไปดูมัน ตอนนู้นมันมีอะไรนะเป็นเอลคาร์เมนที่นู้นมันมีเหมือน มันบ้านโบราณโบราณอะไรประมาณนี้ด้วยครับไป ไปดูกันเลย เป็นโซนต้นนุ่นครับ อันนี้นะครับเป็นเอลคาร์เมนที่ไอ้บอกเมื่อกี้มันแพ้มัน บ้านโบราณโบราณอะไรประมาณนี้เนาะทุกที่ครับทุกคนมัน เห็นไหม ต้นไม้สดๆทุกที่ครับ ไอชอบนะต้นไม้ที่นี่มัน มาอยู่ไหนประมาณ 400 ปีที่แล้วเนาะใช้ชีวิตเหมือน400ที่ปีที่แล้วตอน มีก็มันเด่นต้นนี้อะไรประมาณนี้ครับ ก็สวยมากครับ สวยมากครับมัน ชอบมากนะ อ๋ออันนี้เป็น ซันนิโคลัสนะครับ โอเค อากาศมันไม่ค่อย ร้อนเพราะตอนแดดมันเยอะมันเหนื่อย มาตินก็เห็นใน Google Map ยังมีวัดด้วยนะครับ มันอยู่ในแข้งไก่ใน City Center ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่เบนิมาเกลตโอเคไปดูข้างในครับไอ้ก็ตามอนุญาตเรียบร้อยครับ อันนี้ดีนะที่ในประเทศสเปนมันยังมีวัดพุทธด้วยครับ Hola โอเค มันมีห้องข้างในที่มี ที่เป็นวัด เขาบอกว่ามันมีอะไรนะที่นี้มันมีคนที่มาทำ meditation อะไรประมาณนี้ด้วย ตรงนี้ก็เห็นมัน แต่ว่ามันที่นี่นะ มันเป็นวัดด้วยครับ โอเคอาจจะ มาร์ตินคิดว่ามัน ศาสนาพุทธตอนนี้ฝรั่งหลายคนชอบมันสนใจอยาก เรียนพิธีอยากเรียน มันศาสนาพุทธมันคืออะไรครับ อันนี้ดีมากที่มีคนที่มาช่วยกับ สอนศาสนาพุทธอยู่ในยุโรปด้วยครับ
ตอนนี้อยู่ในรัฐบาลนะครับ มันอันนี้อะไรนะ government เนาะ เป็น mayor อยู่ตอนนี้ครับ ไอคิดว่าที่นี่มันสวยมากครับ ก็ตัวนี้มันไม่มีรถ มันรถมาที่นี่มันไม่ได้เนาะ มันตอนนี้เห็นไหมมันทุกคนมันมาที่นี่มันเดินอย่างเดียวเนาะ อันนี้คิดว่าดีมากสำหรับในเมืองเนาะ มัน เดินทุกที่ได้ ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วนะคิดว่าจะกลับบ้านพักผ่อนนิดหน่อยครับ โอเค โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมกลับบ้านแล้ว <laughs> อันนี้สุดท้ายนะครับ
ดีนะครับ ทุกคนชอบสเปนไหมครับ มีอะไรที่อยากดูไหมครับ บอกให้หน่อยในคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับทุกคนเจอกันใหม่นะครับ